สวัสดีครับสวนไผ่แทนคุณนะครับผม จะพามานะครับดู ไผ่ด้ามขวานนะครับที่วันสองวันมานี้ผมพูดถึงบ่อยนะครับก็คือผมก็ได้มาทำการ สำรวจกอนะครับแล้วก็ทำการสางลำนะครับผมที่เป็นลำที่เป็นตอเก่าที่ได้จากที่โดนไฟไหม้นะครับค้างปีมาประมาณปีสองปีละแล้วก็มันจะมี ลำเก่าครับที่ค้างกออยู่ตรงเนี้ยก็จะทำการเอาออกให้หมดนะครับผมก็คือจะวัตถุประสงค์ก็คือจะทำให้ กอโล่งนะครับก็คือต้องการที่จะเคลียร์กอให้โล่งนะครับเพราะว่า ด้วยลักษณะเฉพาะของไผ่ด้ามขวานนะครับที่ที่สวนผมนี่ก็คือ อ มีความรู้สึกว่าเป็น ไผ่ด้ามขวานที่กอค่อนข้างที่จะ ใหญ่ก็คือมีการขยายขนาดของกอได้ได้ไม่จำกัดนะครับ ซึ่ง ดูจากลำแม่นะครับลำเก่าครับที่ที่ค้างอยู่นะครับก็คือลักษณะนะครับลำนี่นี่คือลำที่โดนไฟไหม้นะครับสังเกตจะมีรอยไฟไหม้อยู่นะครับ ลำค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะครับประมาณนี้นะครับไม่ได้วัดนะครับผมซึ่งผมคิดว่า นะครับเงาเดิมนี่ผมหักไปแล้วนะครับ ผมว่าเป็นไม้ที่เหมาะกับการใช้งานมากๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยผมจะ ทำการ ขยายพันธุ์ปลูกนะครับใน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 แปลงเดิมนี่แหละแล้วก็ ทำการปลูกเพิ่มเพราะว่าจะต้องการ ที่จะได้ลำแบบนี้มาใช้งานนะครับดูจากลักษณะนะครับ โคนนะครับยังมีการตันอยู่นะครับ สังเกตนิดนึงว่ากอที่โดนไฟไหม้นี่ อันนี้น่าจะสองปีแล้วนะ ก็คือ ไม่ไม่ไม่มีมอดมีปลวกขึ้นเลยตรงนี้นะครับก็ น่าจะได้รับการเผาไหม้จากไฟนะครับนิดนึงนะครับ นะครับลำเหมาะใช้งานจริงๆนะครับผม เดี๋ยว <coughs> จะมาอธิบายนิดนึงว่าผมจะทำยังไงนะครับผมก็สังเกตไหมครับว่ากอนะครับ จริงๆกอก่อนที่จะโดนไฟไหม้เนี่ย กอจะใหญ่กว่านี้นะครับน่าจะประมาณสามเท่านะครับ แล้ว ทีเนี้ยมันมันกอมันจะลามมาด้านนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเหมือนกับผ่าตรงกลางออกมานะครับ อันนี้ก็คือ ไม่ไม่ไม่ใช่การตัดไปใช้งานนะครับก็คือเหมือนกับว่า โดนไฟไหม้ก่อนนะครับแล้วก็ยืนต้นตายนะครับก็มีการตัดออกไปนะครับผมก็คือเหมือนกับว่าโดนโดนไฟเข้าแล้วถึงมีการตัดออกไปอาจจะไปใช้งานทำฟืนอะไรประมาณนี้ครับซึ่งสังเกตว่านะครับใน ผลกระทบแรกนะครับในในในช่วงปีแรกครับก็คือไผ่ไผ่กอเนี่ยเขาก็จะไม่ ไม่ออกหน่อนะครับผมก็คือหน้าฝนมาปุ๊บฝนตกก็ก็ไม่มีหน่อสำหรับกอนี้นะครับก็ยังเป็นค้างเก่าอยู่นะครับ ในในในฝนที่ผ่านมานี่เองนะครับเพิ่งจะเริ่มมี หน่อออกมานะครับซึ่งผมก็มีความรู้สึกเฮ้ยหน่อเขาออกนี่นะครับนี่คือหน่อที่ออกมาในฝนเมื่อกี้นะครับ เนี่ยเนี่ยลำทั้งหมด เนี่ยก็ลำทั้งหมดเลยนะครับที่ออกมาในในฝนที่ผ่านมานะครับซึ่งก็มีหน่อที่โดนตัดไปกินพอสมควรนะครับก็ค่อนข้างดกแล้วก็ใช้ได้ทีเดียว ลำก็ สูง โอ้สูงสูงใช้ได้อยู่ประมาณสิบเกือบสิบเมตรได้นะครับ ซึ่งซึ่งก็เหมาะกับการใช้งานนะครับผม วิธีดำเนินการผมวันนี้ก็งานของผมก็จะทำการเคลียร์นะครับ ตอเหล่านี้ออกทั้งหมดนะครับซึ่งผมก็จะมีอุปกรณ์นะครับก็คือ พลานะครับมิดิโต้นะครับผมเอาไว้ตัด นะครับแล้วก็จะใช้เลื่อยเลื่อยจับนะครับ ก็คือเลื่อย คือจะเลื่อยออกให้หมดเพื่อความโล่งนะครับผม เสร็จจากนั้นนะครับผมถ้า ผมมีเวลามากพอนะครับก็จะ น่าจะเอาปุ๋ยคอกมาให้แล้วก็จะเกลี่ยเกลี่ย ใบเขานี่แหละที่หล่นลงตามพื้นนะครับคลุมโคลนให้หมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะฝนฝนมานี่ก็จะน่าเพิ่มความชุ่มชื่นแล้วก็ น่าจะกระตุ้นให้เกิดการออกหน่อได้ดีกว่า ที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมนี่ก็คือวัตถุประสงค์ของผมนะครับ สำหรับ ไผ่ด้ามขวานนะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะครับแต่ว่าจะบอกว่าไผ่ด้ามขวานเนี่ย มันเป็นไผ่ที่อยู่กับชุมชนทางอีสานมานานมากแล้วนะครับผมเกิดมาผมก็ก็เห็นแล้วนะสำหรับกอนี้ก็เกิดมาผมก็พอโตมาจำความได้ก็ก็เห็นว่ามันมีกอกลุ่มนี้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งเป็นไผ่ใช้ลำที่สารพัดประโยชน์นะครับ สารพัดประโยชน์ยังไงนะครับก็คือว่า ในทุกกระบวนการหรือว่ามีการใช้งานตามตามบ้านตามสวนนี่ครับก็จะเห็นว่ามีการนำไปใช้งานที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำโครงสร้างนะครับโครงสร้างที่พักชั่วคราวทำรั้วนะครับหรือว่าแต่พวกทำ เล้าไก่คอกไก่แล้วก็ ล้อมรั้วนะครับรวมไปถึงการตัดนำไปใช้งานอย่าง เขาเรียกอะไรอะจากตอกนะครับในการมัดมัดข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นมัดต้นกล้ามัดมัดข้าวตอนที่เก็บเกี่ยว หรือแม้แต่การนำไปทำเป็น ราวตากผ้าหรือว่าราวอื่นๆเป็นอเนกประสงค์นะครับผมไผ่ตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆนะครับผมที่สำคัญก็คือเราก็ไม่ได้ซื้อหาเพราะว่าเราเราปลูกทิ้งๆไว้ในพื้นที่ของเรานะครับผม มันมันสามารถใช้งานได้จริงหน่อก็ยังกินได้นะครับหน่อหน่อก็กินได้อร่อยอยู่นะครับผม มาดูลักษณะนิดนึงเนาะก่อนที่จะผมจะเริ่มทำงานก็จะดูลักษณะว่า สังเกตว่า ลำของไผ่ด้ามขวานนะครับจะค่อนข้างที่จะ มีเอกลักษณ์เฉพาะนิดนึงนะครับผม ดูดูเผินๆเนาะก็จะคล้ายๆไผ่ไผ่รวกนะครับ แต่ลักษณะที่แตกต่างก็คือด้วยขนาดของลำนะครับไผ่ด้ามขวานจะมีขนาดที่ อวบอ้วนกว่านะครับผมจริงๆแล้วถ้าโตโตเต็มที่เท่ากันก็น่าจะไล่ๆกันนะครับแต่ผมมีความรู้สึกว่าคือดูแป๊บเดียวก็ดูรู้ว่าเป็นไผ่ด้ามขวานนะครับสังเกตนิดนึงนะครับก็คือ โดยมากครับช่วง ช่วงประมาณสัก สี่ห้าข้อเนี่ยครับจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับของเขาจะมีลักษณะรูที่เกือบตันหรือบางลำก็ไม่มีรูเลยนะครับก็คือเป็นเป็นรูตันช่วงนี้นะครับก็หลังจากที่โผล่พ้นประมาณนี้ขึ้นมานะครับเมตรหนึ่งขึ้นไปนะก็จะเริ่มมีรูนะครับอาจจะรูเท่านิ้วก้อยอะไรก็ตามนะครับก็คือจะเป็นรูขึ้นไปข้างบนนะครับผม ก็มีความแข็งแรงดีนะครับผมเหมาะกับการนำไปใช้งานในต่างๆนะครับลักษณะเฉพาะตัวอีกอย่างหนึ่งของไผ่ด้ามขวานนะครับก็คือจะมีจะมีกาบหุ้ม นะครับแต่ กาบหุ้มเนี่ยเขาก็คือจะจะติดลำไป อพอสมควรนะครับจนแก่จัดนะครับผมซึ่ง ลักษณะกาบเนี่ยจะไม่ได้ จะไม่ได้เต็มเต็มข้อนะครับจะขึ้นมาแค่ประมาณครึ่งหรือเกินครึ่งนิดๆนะครับซึ่งจะต่างกับพวกไผ่รวกที่จะมี กาบก็คือเต็มเต็มข้อเลยนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างอีกอันนึงนะครับผม สำหรับข้อแตกต่างอีกอันนึงนะครับก็คือลักษณะของหน่อนะครับไผ่ด้ามขวานเนี่ยจะมีลักษณะ หน่อ ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับก็คือซึ่งตอนนี้มันไม่มีหน่อในกอนะก็คือจะอธิบายคร่าวๆนะครับ หน่อจะมีลักษณะที่เป็นฐานพีระมิดนะครับผมแล้วก็อวบอ้วนนะครับจะไม่ยาวมากนะครับก็คือจะประมาณนี้นะครับกำลังกินประมาณนี้นะครับผม ลักษณะคือจะมีลักษณะเขียวเข้มนะครับแล้วก็จะมีลายขาวๆแซมเล็กน้อยนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับผมซึ่งถ้าถ้าใครที่ติดตาม คลิปของผมหรือว่า Facebook ของผมเนี่ยก็คือจะเห็นผมมีอัปเดตขึ้นไปอยู่นะครับว่าลักษณะหน่อของไผ่ด้ามขวานเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวไว้ติดตามดูกันตอนที่เขาออกหน่อนะครับช่วงหน้าฝนเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีนึงนะครับผมอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับไผ่ ด้ามขวานนะครับก็คือเป็นไผ่ที่ ปลูกง่ายนะครับนิยมขยายพันธุ์ด้วยการขุดเหง้าแล้วก็ไปปลูกเลยนะครับผมก็คือไปฝัง ตามหน้าฝนนี่แหละแล้วก็มีมีความชื้นเขาก็แตกกิ่งเกิดออกไปนะครับก็ วิธีการขยายพันธุ์โดยภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับก็คือไม่ไม่ได้ทำเป็นการค้านะครับก็คือจะทำประมาณนี้แต่ถ้าเรามีการขยายพันธุ์เพื่อนำเป็นเพื่อจะนำไป ทางพาณิชย์หรือว่าการค้าเงี้ยครับก็ต้องมีการขุดเหง้านะครับเลือก เหง้าที่ไม่ไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไปนะภายในปีนะครับแล้วก็ ขุดแล้วก็ไปชำลงถุงดำนะครับให้แตกยอดที่แข็งแรงแล้วก็ค่อยนำไปปลูกหรือว่าแบ่งจำหน่ายนะครับอันนี้ก็จะ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมมีความรู้สึกว่ามันมันน่าปลูกก็คือ ด้วยลักษณะที่ปลูกง่ายนะครับแล้วก็นำไปใช้งานได้หลากหลายทีเดียว โตเร็วด้วยนะ คำว่าโตเร็วของผมคือ ช่วงช่วงแรกอาจจะไม่ได้โตแบบก้าวกระโดดความหมายมันคือว่าหน่อดกแล้วก็สามารถให้หน่อเนี่ยใช้คำว่าพรึบก็ได้นะครับก็คือ มีความดก แล้วก็ ขึ้นขึ้นแบบ ค่อนข้างเยอะครับอย่างอย่างอย่างกอเนี่ยกับกอตรงตรงนู้นนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปนึงก็คือผมมีความรู้สึกว่ามัน มันออกดอกเยอะมันออกหน่อเยอะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะดกนะครับเนี่ยลำภายในปีก็สามารถใช้งานได้นะครับซึ่งน่าจะตอบโจทย์การปลูกเพื่อนำลำไปใช้งานจริงๆนะครับผม ก็ต้องลองดูว่าไม้ตัวนี้จะจะเป็นยังไงในตลาดเพราะว่ายังผมยังไม่เคยเห็นแปลงไผ่ ที่เป็นไผ่ด้ามขวานนะครับขนาดใหญ่ๆเลยนะครับรวมทั้งผมก็ยังไม่มีนะครับผมมีแค่กระจุกไม่เยอะนะครับประมาณ สองสาม กอนะครับซึ่งก็จะทำการขยายออกไปนะครับผม ก็เดี๋ยว ไปดูกันนิดนึงนะว่าผมจะทำไงกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอา เลื่อยจัดการดูเลยนะครับผม โอ้โห จะง่ายกว่าการเอา มีดมาตัดเพราะว่า ไม่ถนัดมือเลย ดูลักษณะเนื้อไม้นะครับ ดูลักษณะเนื้อไม้ที่ได้นะครับ โอ้มันตันจริง <laughs> โอ้ค่อนข้างใช้ได้เลยอะ ค่อยๆทำไปนะครับผมก็ไม่รีบนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำครับ คืนนี้น่าจะนอนหลับสนิท โอ้ ดูนะครับ ดูลักษณะนะครับ โอ้ สุดยอดเลยอะเนื้อตันดีมากๆเลย เดี๋ยวผมจะลุยต่อให้เสร็จนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ทำการสรุปให้นะครับก็คือทำเป็น time lapse ให้ดูเร็วๆนิดนึงนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับก็จะมี อี พี สองตามมานะครับผม ก็สังเกตไหมครับว่า เริ่มกอเริ่มที่จะโปร่งขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็ยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อี พี หนึ่งของไผ่ด้ามขวานนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามนะครับรับชมแล้วก็รับฟังจนจะจบคลิปนะครับยังไงฝากกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะครับ ส่วนไผ่แทนคุณขอลาไปก่อนสวัสดีครับ